ครับสวัสดีครับ
อ้าวเป็นจังใดอยู่ดีสำบาย FC ถามมาหลายหลายๆคอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวเทิงแชทไลน์กับพ้องกัน
ครับโอ้ยขอบคุณเด้อครับขอบคุณหลายๆขอบคุณที่ติดตามเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่เอ้ย
จ้า
ก็จังได้เนาะ แต่ว่างวดนี่ผมก็ว่ามันสิคักอยู่เดิงวดนี่
อืม
เพราะว่า บ่หลายชุดนะครับผมสิให้เทื่อเดียวเลยเนาะมีเลขอยู่สองชุดแล้วก็ตัดเหรียญนำแค่นั้นเองนะครับ
ให้ โอ้ คือสิบ่มีคลิปอีกโค้งสุดท้ายสิให้ชุดเดียวแม่นบ่
เนาะ กะคันมีนี่คือย้ำชุดใดชุดหนึ่งนะครับเพราะว่าผมสิให้สองชุดก็คือขาดปัดไปเลยบัดนี้คันมีก็คือว่าสิย้ำอยู่ชุดเดียวนะครับคันมีเนาะเดี๋ยวผมสิไปย้ำให้อีกครับแต่ว่าตัว
อืม จ้า ค่ะ
สองชุดนี่คือชุดสามตัวนี่ครับ
อืมจ้า
สามตัวตรงว่าจังสี่เนาะเว้ย
โอ้ค่ะ แต่ว่างวดวังหันนั่นอันเฮาให้ต่องวดกับเขา38ตรงๆเลยเด้ค่ะอเอก
ครับแมนอยู่บัดนี้มันก็สับสนเนาะครับเบิ่งจังหนึงมันก็คือ ก็เลยเป็นหลายตัวก็อยู่ในนั่นแหละเนาะ บัด
จ้า
10กันมาออกเล่าจ้อยเนาะครับ
อืม
มาแล้วก็ ศูนย์ก็ได้ นั่นแหละ
จ้า มันก็ไปจั่งซั้น
บ่หนีกันไกลดอกเล่าครับรัฐบาลเนาะครับทางเรือออกไทยแล้วก็มาออกเล่าได้เนาะแต่ก็คือต้องตามเนาะครับ
แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่แม่นอยู่แต่ว่าก็ผู้ใดเพิ่นมีดวงเพิ่นก็สิมีโชคเนาะเพิ่นก็สิเอา
ครับ
ตั้งแต่ต้นงวด แต่ว่าผู้ใดบางคนเพิ่นก็จอบเอาโค้งสุดท้ายจั่งซี้แหมจ้า
โอ้ครับโอ้ยบ่ต้องรอเลยครับงวดนี้จิ้มเลยครับ
อืม อืมค่ะแม่น
ไปหาหยิบเลือกหาได้เลยครับมันสิ เสียจังหวะเวลาเพิ่นสิเข้าโครงการคนละครึ่งก็สิ
จ้า อื
ยากอีกเนาะเพราะว่ามัน
ม
เลข ชุดนี้นี่ผมเฮ็ดมาแต่โดนแล้วนะ
จ้า จ้า
ปล่อยลงในไลน์กลุ่มแต่โดนแล้วเด้แต่ ไม่ปล่อยสอง ก่อนปล่อยเทื่อเดียวสามงวดซ้อนมาผมก็งวด
จ้า อืม
มาฮอดมื้อนี้ผมก็ยังยืนยันตัวเก่าอยู่เนาะครับเนาะ
อืม
คือมั่นใจอยู่นะครับ
จ้า ยังมั่นใจชุดนี้ก็ยังมั่นใจคือเก่า
ครับ ครับชุดนี่แหละครับผมสิฟันไปชุดหนึ่งแล้วก็ร่องชุดหนึ่งตัวร่องนี่ก็บ่ได้ให้เอาไปถิ่มนะครับทางเทื่อ
จ้า ค่ะ
เอาไปใส่อันทั้งตะลุ่มน้ำเนียเนาะ
อืม ค่ะอ๋อเอาตามต่องวดวันที่1
ครับ บน
ธันวาคม67เนาะ
ครับ
จ้า
ว่างั้นก็คือหลายอยู่บนโลกตะลุ่มเนาะคันบนคือ แต่เก่าส่วนมากผมสิบ่ค่อยให้ล่างเนาะครับเนาะส่วนมากบนตลอดนะ
จ้า ค่ะ
ครับ เอาเลยเนาะครับ
จ้า
อ๋อเอาไป547นะครับ
547จ้ะ
แล้วก็546เนาะครับ
546ค่ะ
ครับเท่านี้ล่ะครับบ่หลาย
อืม
ลงทุนหน่อยครับงวดนี้แล้วก็ตัดสองโต
จ้า ค่ะ
46 47เนี่ยครับเน้นไปที่47เนาะครับ
46 47เน้นไปที่47จ้า
ครับ
อันนี้ติดบนรางไว้นำแม่นบ่ค่ะอ
ครับหาลังเทือเพิ่น
อืม
อยากไปลงตาราง
อืม
<laughs> นะครับ
จ้า
บ่แน่เหมือนกัน
ค่ะ
ครับเดี๋ยวถ้ามีอิหยัง
อืม
เพิ่มเติมนี่คือแบบว่าก็บ่น่าสิมีเพิ่มเติมนะครับแต่ว่าสิแบบว่า เน้น ตัวใดตัวหนึ่งในสองตัวนี่ให้นะครับเดี๋ยวก็ ที่หน้าไว้อยู่กันครับแต่ว่า
จ้า
เล่นไว้ได้เลยครับ
จ้าคอยฟังว่าอเอกสิพิจารณาว่าตัวใดเป็นตาหนักแม่นบ่จ้า
ครับ แม่นครับนั่นแหละครับ
อื มค่ะกะนั่นล่ะค่ะกะตามนั้นเด้อคันว่าผู้ใดสู้ผู้ใดมันก็อย่าลืมทั้งอาจารย์เด้อค่ะเดี๋ยวสาบนาจะปัก ID LINE เนาะค่ะเดี๋ยวคันผู้ใดอยากพ้ออเอกสิดึงเข้ากลุ่มให้แต่ว่าก็อยากให้
ครับผม
นั่นล่ะผู้ใดมีสุขมีมันก็อย่าลืมอาจารย์นั่นล่ะแค่นั้นก็รู้แล้วเนาะค่ะเนาะค่ะประกอบปากกาทุกอย่างแล้วมันก็มีการลงทุนเนาะค่ะอ
ครับ ครับ ครับครับครับ
จ้า
พยายามเต็มที่แหละครับพยายามหา ดีๆมาให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เนาะกับพยายามเต็มที่แหละครับว่าอยากให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่มีสุขมีลาภนำเนาะครับเนาะ
จ้า แม่นแม่นค่ะอยากให้มีโชคมีหมานคันมีโชคนำก็ดีใจเนาะค่ะอ
แม่นครับ
ค่ะแต่ว่าอู้สนั่นหวั่นไหวเลยเพราะว่าก็บ่รู้คือกันว่ามีแต่รอมีแต่รอน่ะหลายหลายค่ะก็เลยว่าเอามื้อนี้มื้อสันวันดีแล้วล่ะอาจารย์ทักมาเพราะว่าก็บ่อยากกวนเนาะก็รู้อยู่ว่า
ครับ
เทิงขึ้นเทิงเฮ็ดนา
ก็ช่วงนี้ก็เกี่ยวเขาก็บ่ทันแล้วปานใดดอกครับมื้อเกี่ยว
แม่นจ้ะ
มันแก่บ่พร้อมกันเนาะเขาก็ได้
แม่นค่ะเทิงยากนาเทิงว่าเฮ็ดสูตรเนาะทั้งเพื่อนบ้านอีกมันหลายอย่างสาบนาเข้าใจก็เลย
ครับ
จอบฟังอยู่ห่างๆเพราะว่าทุกคนแล้วก็ล้วนมีภาระบ่แม่นว่าแต่หน้าเดียวเนาะเนาะจ้ะเนาะ
แม่นอยู่ครับ
ค่ะก็
ก็บ่หลายมื้อก็สิแล้วก็สิมีเวลา พาไปเที่ยวเพื่อนบ้าน
จ้ะ แม่นค่ะ
อีหลีร้อยอยู่หรอกครับ
ค่ะค่ะนั่นล่ะก็ตามนั้นถ้าผู้ใด อยากติดตามหรือติดต่อทางเพื่อนบ้านกันนี่ล่ะค่ะ add ID LINE เดี๋ยวสาบนาจะดึงเข้ากลุ่มทั้งออีกเนาะเพราะว่ามีกลุ่มส่วนตัวหรือว่าผู้ใดอยากคุยส่วนตัวก็นั่นล่ะค่ะเข้ากลุ่มมาเนาะ
ครับ
จ้ะค่ะค่ะ
ออกมาเลยครับได้เลยครับคุยส่วนตัวได้ครับ
โอเค จ้ะจ้ะเอาตามนั้นเด้อค่ะจังไดงวดนี้ก็ให้เฮงๆคือ38ตรงๆคือวังหันเด้ออ จ้ะค่ะค่ะ
ครับ ผมก็มั่นใจอยู่ครับมั่นใจอยู่ แล้วก็ไปพิจารณาเบิ่งเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่คันมักนำก็จัดโลดครับมันก็บ่หลายเนาะซ้ำนี่แค่
จ้ะ ค่ะ แม่น
ซ้ำเลขสองตัวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะอ
ก็ตัดเป็น ตัดเลน47 46 47เท่านั้นเนาะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะแม่นค่ะบนล่างแค่นั้นเนาะต่อยไว้
ครับ
ค่ะค่ะเอาขอบคุณหลายๆจ้า
เอา นี่ สุขๆมันๆนะครับเด้อ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะโอเอสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขทาง อ.เอกให้ฟังในงวดวันที่ 1 ธันวา 67 จ้า เป็นลายมือทาง อ.เอกเด้อจ้า เพิ่นให้มา 547 กับ 546 ให้ตัดเล่น 47 กับ 46 เด้อพี่น้อง ให้ตัดไว้บนล่างด้วย ให้ฟ้าวไปหาจ้ะ สองหางนี่ล่ะ อันนี้เป็นลายมือเพิ่นค่ะ สาวบ้านนากะบ่ได้ตัดให้ เอาลายมือมาให้เบิ่งเลยเนาะค่ะเนาะ 46 47 อู้ เลขงามเด้พี่น้อง พิจารณาเบิ่งค่ะ ตามให้แล้วเด้อ เอฟซีขอมาหลายหลายค่ะ หรือผู้ใดอยากติดเข้าทางกลุ่ม หรือว่าอยากคุยกับ อ.เอกได้โดยตรง แอดไอดีไลน์อยู่ต้นคลิป เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวสาวบ้านนา เดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่ม อ.เอกให้เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดอยากมีค่าปากกาให้เพิ่นก็ติดตามมาได้จ้ะ ตามนั้นเนาะค่ะ งวดว่างหั้นกะ เลขต่องวดเพิ่นให้เข้า 38 ตรงๆ ตรงๆ เลยออกล่างพี่น้องจ้า สาวบ้านนามาเสียหม่องโค้งสุดท้ายค่ะ ไปตาม 11 หลายโพด เอา บ่เป็นหยังค่ะ กะแล้วแต่ดวง แล้วแต่โชคแต่หมานเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็ให้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ สำหรับเอฟซีแฟนช่องกะใช้ดุลพินิจคิดหลายๆ ก่อนสินำไปลงทุนค่ะ ได้มาแล้วกะให้ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ เดี๋ยวสิซื้อบ่ได้เนาะค่ะ ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจ กะรอฟังว่าโค้งสุดท้ายนี้ อ.เอกเพิ่นสิว่าจั่งใด เพิ่นสิตัดให้น้อยหางกว่านี้บ่ หรือจั่งใดกะคอยรับชมรับฟัง มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนี่เด้อพี่น้องค่ะ ถืกปิดกั้นหนักจ้ะ เอ้า ในงวดวันที่ 1 ธันวาคม 67 ผู้ใดได้ฟังในคลิปนี้กะเฮงๆ ปังๆ รวยๆ จับเงินล้านเงินแสนสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ